เรื่องอะไรอ่ะ
ซื้อน้ำค่ะ
อ๋อวันนี้เราจะไปซื้อน้ำกันนะคะ ไปเลยค่ะ ไปแล้วก็จะเติมตังก่อน
เป็นสารคดี ep ห้านะคะวันนี้
ใช่ค่ะ เป็นสารคดี อี พี ห้า เรามาเจอสัตว์สงวนเลยค่ะ
โอ้ยน่ากินแท้เนอะนะน่ากินเนาะ
เอ้าปีเหี้ยก็ว่า เป็นยุงลายค่ะ
อะไรอ่ะยำกล่องเนาะ
นี่ตัวเหี้ยเขาเป็นคนหัวสูงด้วยค่ะทุกคน ก็ใหม่ดิ
เดี๋ยว ดูหัวก่อนนะคะ
มึงก็ใหม่ดิ มึงก็ใหม่ดิเมื่อกี้มึงมึงเงย
ก้มเลย
เดี๋ยวมันบัวหลวงนะคะ
สัตว์เป็น
เส้นมันเกาะกันนะทำไงอะบิวเอาหวี
หาเยอะเกิน
ขอหวีหน่อย
แล้วก็คือ ดูนะคะคุณผู้ชมตาข้างนี้ของอีฉันมีแบบ
ตั้งแต่นี่ผมยังไม่ได้หวีเลยฟางขอหวีหน่อย
เออ ตาไม่เท่ากันนะดูนี่
เออตามไม่เท่ากันละหนึ่งเพราะเพราะว่าสอบค่ะ
ฟาง
มีเวลาไม่ทัน
ฟาง
ไม่ ไม่จริง
ฟางขอหวีหน่อย
เอออ้วนเล่นน้ำ
ช้างเล่นน้ำไหม
จริง
แลดเล่นไหมล่ะ
และเขาไม่เล่นน้ำนะอีควาย
ที่แรกเขาเล่นน้ำกัน
อ๋อ ลืมไปว่ามึงเป็นเหี้ย
อุ้ย
มึงยอมหรอมึงด่ามึงเหี้ยเลยนะ
อันนั้นไม่อยู่ในน้ำประจำอยู่แล้วนี่
ห้ามมีคำหยาบในคลิปกูเนาะ
ยูทูบบินขึ้นมาทำไง
เออใส่ต่างให้กูด้วยมึงทอน
อะไรอะอะไรอะไรอะไร
แล้วก็ถามมันว่าเซ็นเซอร์หรือเปล่าไม่
อะไรอ่ะฟิล์ม
ไม่เซ็นเซอร์ด้วย
อินเป็นอะไรอ่ะ
เจอพี่ซูม มึงเจอยันนะน้อง
เรา
เออมันเจอพี่ซูม
เขาทั้งหมดตัวใหม่ค่ะ
เติมตังค์ไหม
เจอ
ไม่
ของมึง
ใช้ของมึงจ่าย
จริงเหรอ ไม่เติมตังค์ก่อนค่อยไปไปละ
ภาพโลกภาคภูมินะ
บาปแล้วมึงอะไม่ได้บุญแล้ว
ก่อนจะไปหาอะไรแดกนะคะจะพาให้มันเติมตังก่อน บิวเป็นสารคดี อี พี ห้า
ปิดสารคดีค่ะ เราก็เจอสัตว์สงวน